เรื่องผีผี เรื่องวิญญาณผีป่า ประพันธ์โดย พูดเพตา อ่านโดย JANYA LERTPongthai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ทิดทุยอารมณ์เสีย เมื่อรู้ว่าไอ้ลายดอก พ่อวัวพันธุ์ดี ที่เพิ่งซื้อมาจากเพื่อนบ้าน ได้ไม่ถึงเดือน มันหลุดหายไป โดยมันถอนกอหญ้าสำหรับมัดเชือกที่ล่ามเอาไว้ แล้วเดินเตลิดไปไหนต่อไหน โดยที่ไม่มีใครรู้ พอทิดทุยรู้เท่านั้น ใจตกวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม กลัวจะเสียไอ้ลายดอกไป เพราะซื้อมาเป็นเงินถึงสองหมื่นบาท ตั้งใจเอาไว้ว่าจะให้มันเป็นพ่อวัว ผสมพันธุ์กับนางตัวเมียที่มีอยู่ทั้งสามตัว หวังว่าจะได้ลูกวัวเป็นจำนวนมาก ใครเห็นไอ้ลายดอกของข้าบ้างไหมวะ ทิดทุยถามเพื่อนบ้านทุกคนที่เดินสวนกัน แต่ไม่มีใครเห็น ทุกคนต่างพากันส่ายหน้า เป็นการปฏิเสธ ข้าไม่เห็นหรอก ข้าเพิ่งกลับมาจากในเมือง ใช่ ข้าก็เพิ่งกลับมาจากไร่ เอ็งลองไปหาแถวบึง ติดชายป่าหลังหมู่บ้านดูสิเผื่อจะเจอกับมัน เพื่อนบ้านซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคน รูปร่างท้วม บอกให้เขาไปตามไอ้ลายดอก แถวบึงท้ายหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ถัดไป และมันเป็นป่ากินพื้นที่ขึ้นไปบนภูเขา ที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มาอนุรักษ์เอาไว้ โดยห้ามชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่า แม้แต่ล่าสัตว์ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ที่อยู่ข้างบนภูเขา หากใครกระทำความผิดจะถูกจับทันที ทิดทุยย้อนกลับเข้าบ้านอีกครั้ง สั่งแตนเมียที่เพิ่งคลอดลูกสาวได้สามเดือน ให้ช่วยวานเพื่อนบ้านออกค้นหาไอ้ลายดอก หากว่าเจอจะเลี้ยงข้าว เลี้ยงเหล้าเต็มที่ พี่ทุยจะไปไหนจ๊ะ คนเป็นเมียถามด้วยความสงสัย เมื่อเห็นทุยกระชับย่าม มีลายผ้าปักแบบทางเหนือให้แนบกับบา คืออย่างนี้พี่จะไปตามไอ้ลายดอกที่บึง ใกล้กับตีนเขานั่น ให้เพื่อนบ้านช่วยกันเดินค้นหาแบบเรียงหน้ากระดาน แล้วไปเจอพี่ที่นั่นก็แล้วกันนะ นี่มันใกล้ค่ำแล้ว พี่จะไปคนเดียวได้ไง รอไปกับเพื่อนบ้านมาดีกว่าหรือ แตนท้วง หลังจากมองดูพระอาทิตย์ เห็นว่าใกล้เย็นย่ำเต็มที ที่ทุยส่ายหน้าไปมา เขาห่วงไอ้ลายดอกยิ่งกว่าสิ่งใด กลัวมันจะถูกพวกใจร้ายเอาไปแล้วฆ่าเนื้อเถือหนังขาย เท่ากับว่าเขาสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก พี่ใจร้อนรอไม่ได้อีกแล้ว พี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนพี่ทุย นี่ไฟฉายจ้า ขอบใจนะแตน แตนอยู่ทางนี้ก็เตรียมอาหาร เหล้า น้ำ เอาไว้คอยท่า พี่คิดว่ายังไงเสียก็จะต้องได้อะไรดอกกลับคืนมาแน่ จ้า ฉันเอาใจช่วย หาไอ้ลายดอกให้เจอก็แล้วกันนะ ขอบใจ พี่ไปก่อนนะ เอ็งดูแลลูกให้ดีๆล่ะ ทิดทุยโบกมือให้เมียรัก แล้วเดินเร็วๆไปยังหนองน้ำ ในใจได้แต่ภาวนาให้เจอไอ้ลายดอก วัวเปลี่ยวแสนดื้อ เกือบชั่วโมงในการเดินย่ำเท้าลงไปบนทางเกวียน สังเกตดูว่ามีรอยวัวใหม่ๆ และมูลวัวถ่ายทิ้งเอาไว้ เขาคิดว่าขอให้เป็นไอ้ลายดอกทีเถอะ เมื่อมาถึงบึงกว้าง ความลึกมิดหัวผู้ใหญ่ ดอกบัว สายบัว ผักบุ้ง และจอกแหน มีเต็มไปหมด เขาไม่สนใจสิ่งใดๆ นอกจากหาร่องรอยไอ้ลายดอก และใจเต้นแรง เมื่อเห็นรอยเท้าวัว ย่ำลงไปในบึงแล้วหายไป ทิดทุยใจหายวาบ กลัวว่ามันจะจมน้ำตาย เขาตาลีตาเหลือก ทำท่าจะกระโจนลงไป แต่แล้วเสียงร้องมอมอดังขึ้น ซึ่งอยู่ตรงชายป่าอีกฟากหนึ่ง ไอ้ลายดอก ไปอยู่ทางโน้นของบึงได้ยังไงวะ แม้ว่าจะสงสัย แต่ทิดทุยไม่มีเวลาที่จะรีรออะไรอีกแล้ว วิ่งไปตามขอบบึง มุ่งหน้าไปสู่แนวป่า ซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าใดนัก พอมาถึงเขาเรียกหาไอ้ลายดอกดังๆ ลายดอก ลายดอก ไอ้ลายดอก เอ็งอยู่ที่ไหนวะ ได้ยินข้าไหม เขายังคงเรียกไอ้ลายดอก วัวตัวแสบอยู่เช่นเดิม หวังว่ามันได้ยินแล้วจะวิ่งมาหา ทว่าเสียงของมันดังอยู่หลังต้นตะเคียนใหญ่ อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง เขาพูดอย่างดีใจ เมื่อก้าวไปยืนอยู่ตรงหน้าต้นตะเคียน ความมืดได้ปกคลุม พร้อมๆกับดวงอาทิตย์ลับหายไปจากยอดไม้อย่างรวดเร็ว ไอ้ลายดอก อยู่ข้างหลังต้นตะเคียนใช่ไหม อยู่นิ่งๆนะ ข้าจะไปหาเอง ยังไม่ทันที่ทิดทุยจะล้วงเอาไฟฉายขึ้นมา จู่ๆมีอะไรบางอย่างโผล่พรวดมาตรงหน้า เขาผงะหงาย หัวใจเกือบหยุดเต้น ไอ้ลายดอกวัวตัวแสบที่กำลังตามหานั่นเอง ทว่าสิ่งที่อยู่ข้างๆกับมันทำให้เขาถึงกับช็อก อุทานออกมาด้วยความกลัว เฮ้ย ผี ทิดทุยเห็นชายตัวสูงใหญ่เกือบเมตรครึ่ง ดวงตาโปน ผมยาวเป็นกระเซิง ริมฝีปากหนาใหญ่ และแสยะอ้าจนเห็นฟันขาว เนื้อตัวเปลือยเปล่า มันสวมใส่แค่เพียงผ้าเตี่ยวผืนเดียวเท่านั้น เจ้าผีตนนั้นมันถือเชือกไอ้ลายดอกเอาไว้ สายตาที่มองมันนั้น น่ากลัวสิจนทิดทุยสิ้นแรงแล้ววูบไปทันที คณะติดตามหาไอ้ลายดอกได้พากันมาถึงที่บึง ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำ ไฟฉายถูกกราดไปรอบๆบึง เพื่อหาร่องรอยของทั้งคนและวัว ทิดทุยบอกว่าจะมารอพวกเราอยู่ที่นี่ แต่ทำไมไม่เห็นวะ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น พลางพิจารณาดูรอยเท้าวัวที่ปรากฏอยู่ พลันเสียงใครบางคนตะโกนขึ้นว่า นี่ นี่มีรอยเท้าคนด้วยโว้ย ใครสงสัยจะเป็นทิดทุยนั่นแหละ ไม่ใช่โว้ย ทิดทุยใส่รองเท้า แต่นี่เป็นรอยเท้าเปล่าขนาดใหญ่ คู่กับรอยเท้าวัวเลย ชาวบ้านคนเดิมกล่าวอย่างตื่นเต้น เพื่อนๆเกือบสิบคนได้พากันกรูเข้ามาดู ต่างพังงะต่อรอยเท้าใหญ่กว่าของมนุษย์ทั่วไป ทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าบริเวณนี้มียักษ์วะ บ้า ไม่มีหรอก พูดเป็นเล่นไป หลายคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ต่อสิ่งที่เห็นว่าคือรอยเท้าของมนุษย์อะไรกันแน่ จากนั้นได้พากันส่งเสียงเรียกทิดทุยเป็นการใหญ่ แต่ไม่เจอจึงพากันกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้าน แตนตกใจมาก หลังจากรู้ว่าไม่มีใครเจอทิดทุย หรือไอ้ลายดอก นางร้องไห้ด้วยความกลัวว่าผัวจะมีอันเป็นไป นางแตน เอ็งไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไอ้ทิดทุยก็กลับมาเองนั่นละวะ <laughs> ผู้เฒ่าคนหนึ่งได้เอ่ยขึ้นเป็นการปลอบใจ แตนโอบกอดลูกน้อยแนบอก ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดกับใคร นอกจากร้องไห้เงียบๆ พ่อใหญ่ พวกฉันคิดว่ามันผิดปกตินะ ที่เห็นรอยเท้าวัวกับรอยเท้าคนใหญ่เท่ากับจานกินข้าวนะ ชายร่างสูงผิวคล้ำ คือหนึ่งในผู้ติดตามค้นหาไอ้ลายดอก ได้กล่าวขึ้น ทำเอาอีกหลายคนเกิดอาการขนลุกซู่ คิดไปไกลว่าอาจจะเป็นพวกภูตผีปีศาจในป่าก็ได้ ถ้ามันไม่ใช่คน เอาตัวไอ้ลายดอกกับทิดทุยไปซ่อนไว้ พวกเราจะทำยังไง ในเมื่อทิดทุยก็มีเมีย แล้วลูกก็ยังเล็กอยู่ น่าเวทนาจริงๆ เพื่อนบ้านร่างอ้วนพูดขึ้นบ้าง พ่อใหญ่ ซึ่งใครๆพากันเรียก คือชายชราวัยแปดสิบกว่าๆ ผมหงอกขาวโพลน หลับตาอยู่คู่หนึ่ง แล้วลืมตาขึ้น มันก็น่าคิดนะ เมื่อก่อนข้าเคยได้ยินเรื่องผีป่า ฮะ ผีป่า ใช่ มันเป็นผีที่อยู่ในป่าบนภูเขา ร่างกายใหญ่โต ทุกๆสิบปี มันจะลงมาเพื่อจัดการกับผู้ที่เคราะห์ร้าย มันจะทำยังไงพ่อใหญ่ มันจะเอาคนไปลักซ่อนไว้ ถ้าไม่ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ มันก็จะกินคนที่มันซ่อนไว้จนตาย แล้วทิ้งกระดูกเอาไว้ พ่อใหญ่ต้องช่วยผัวฉันนะ ฉันมั่นใจว่าพี่ทุยจะต้องถูกผีป่าจับตัวไปซ่อนเอาไว้แน่ๆ โดยเอาไอ้ลายดอกมาล่อ เสียเงินเท่าไหร่ฉันก็ยอม แต่ได้ยินดังนั้นได้มานั่งยกมือไหว้พ่อใหญ่ ร่ำร้องขอให้ช่วยเหลือผัวที่หายตัวไป จนป่านนี้เป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็ยังไม่กลับมาบ้าน เขาหายไปพร้อมกับวัวพ่อพันธุ์ ขณะนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าจะเป็นอย่างไร เอาเถอะ เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นช่วยกันจัดเตรียมเครื่องเซ่นสังเวยผีป่า ซึ่งไม่มีอะไรมาก ไก่ต้มตัวหนึ่ง เหล้าขาว ขนมผลไม้ ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้จ้ะ แต่ลนลานจะไปจับไก่ในเล้ามาฆ่า เพื่อต้มให้เป็นเครื่องเซ่นสังเวยแก่ผีป่า แต่เพื่อนบ้านผู้ชายตัวสูงได้ห้ามเอาไว้ เอ็งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ดูลูกให้ดีก็แล้วกัน พวกข้าจัดการเอง เอาแค่เงินค่าเหล้าขาวมาก็พอแล้ว ส่วนผลไม้กับขนม พวกเราก็จะหามา เอาให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้ผีป่าปล่อยตัวทิดทุยเร็วๆ จ้าจ้า ขอบคุณพวกพี่มากนะ ที่ช่วยเหลือ นี่จ้าเงิน แต่รูดซิปกระเป๋าเสื้อคอกระเช้า ล้วงเงินออกมาให้กับเพื่อนบ้าน ให้ช่วยกันจัดการเครื่องเซ่นไหว้ จากนั้นก็อุ้มลูก ดูผู้คนที่ร่วมแรงร่วมใจ จัดเตรียมเครื่องเซ่นอย่างซึ้งในน้ำใจ เมื่อทุกอย่างพร้อม พ่อใหญ่ตั้งเครื่องเซ่นที่ลานหน้าหมู่บ้าน มีชาวบ้านที่รู้ข่าว ได้พากันมาดู โดยนั่งเงียบอย่างเป็นระเบียบ พิธีได้เริ่มขึ้น ธูปกับเทียนอย่างละดอกได้จุดขึ้น พ่อใหญ่ทำพิธีสวดมนต์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นได้กล่าวเชิญผีป่า ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ และปล่อยให้ทิดทุยกลับมาพร้อมกับไอ้ลายดอก จู่ๆ เกิดลมพัดอย่างรุนแรง ยอดไม้โอนไหวไปมา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อน่ากลัว เมฆสีดำก้อนใหญ่ได้บดบังพระจันทร์ ความมืดทะมึนเข้ามาครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ชาวบ้านที่อยู่ในพิธีเซ่นไหว้ มีอาการขนลุกซู่ บางคนผมลุกตั้งชันอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น ท่านผีป่า หลังจากรับเครื่องเซ่นไหว้จากพวกเราแล้ว ขอให้ท่านจงปล่อยตัวทิดทุยกับไอ้ลายดอกด้วยเถิด เสียงพ่อใหญ่ดังสะท้านในความมืดมิด แกไม่ยั่นต่อสายลมที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง เสียงหมาหอนระงมไปทั้งหมู่บ้าน พวกผู้หญิงและเด็กกลัวจนไม่กล้าเงยหน้า แตนซึ่งอยู่ในพิธีได้กอดลูกน้อยแนบอกภาวนาขอให้ทิดทุยผัวรักกลับบ้านโดยปลอดภัย จู่ๆเทียนที่จุดไว้ดับวูบไปเสียงฮือฮาจากชาวบ้านดังขึ้นพ่อใหญ่ยกมือห้ามทุกคนให้เงียบเสียงพร้อมกับเอ่ยเบาๆเงียบพวกเอ็งเงียบไว้ท่านกำลังจะรับเครื่องเซ่นของเราแล้วแล้วพี่ทิดทุยล่ะจะกลับบ้านไหมแตนถามด้วยเสียงร้อนรนพ่อใหญ่ทำสัญญาณมือไม่ให้พูดธูปมอดไหม้ไปทีละนิดทีละนิดลมยังคงพัดอื้ออึงท้องฟ้าน่ากลัวเสียงหมาหอนยังคงได้ยินเป็นระยะ แต่ละวินาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้าทุกคนแทบจะกลั้นลมหายใจเอาไว้กระทั่งท้องฟ้าที่มืดมิดเริ่มกระจ่าง เมฆดำเคลื่อนย้ายออกไปเสียงหมาที่เห่าหอนเงียบลงบรรยากาศยามค่ำคืนสดชื่นกับลมเย็นที่พัดรวยรินพ่อใหญ่จึงบอกกับทุกคนว่าธูปหมดดอกแล้วท่านรับเครื่องเซ่นสังเวยเราแล้วเว้ยผัวฉันล่ะทำไมยังไม่กลับมาแตนถามหาทิดทุยทำเสียงเหมือนจะร้องไห้ยังไม่ทันที่พ่อใหญ่จะพูดอะไรเสียงวัวร้องมอมอมาแต่ไกลทุกคนหูผึ่งพากันลุกขึ้นเสียงไอ้ลายดอกนี่แตนตะโกนด้วยความดีใจลูกน้อยที่อยู่กับอกตกใจถึงกับร้องจ้าเธอเอามือตบหลังปลอบโยนเบาๆนั่นไอ้ลายดอกจริงๆด้วยเว้ยมันเดินมาโน่นแล้วและอะไรนั่นอยู่บนหลังของมันเพื่อนบ้านคนหนึ่งส่งเสียงดังชี้มือชี้ไม้ไปยังท้ายหมู่บ้านที่เป็นป่าละเมาะสายตาทุกคู่เพ่งไปยังร่างของวัวที่ชื่อลายดอกมันเดินช้าๆบนหลังของมันมีร่างใครบางคนนอนคว่ำหน้าแตนผวาเข้าหาเพราะรู้ว่าเป็นทิดทุยผัวรักพี่ทิดทุยพี่พี่กลับมาแล้วผู้ชายสี่คนช่วยกันหามร่างทิดทุยลงมาจากหลังไอ้ลายดอกแล้ววางลงบนเสื่อในขณะที่เขายังหลับไม่ได้สติพ่อใหญ่จึงทำพิธีเรียกขวัญโดยเอาด้ายสายสิญจน์ผูกข้อมือแล้วยังนำด้ายสายสิญจน์ผูกข้อเท้าทั้งสี่ของไอ้ลายดอกเอาไว้อีกด้วยขวัญกลับมาสู่ร่างเถิดทิดทุยเองด้วยนะไอ้ลายดอกครู่หนึ่งทิดทุยลืมตาขึ้นมองทุกคนอย่างงงๆแตนจึงจับมือผัวเอามาแนบแก้ม เธอร้องไห้ด้วยความดีใจที่เห็นผัวฟื้นคืนสติฉันมานอนอะไรอยู่ที่นี่แล้วคนมาทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ็งอย่าเพิ่งลุกนอนเฉยๆไอ้ทิดทุยข้าจะเล่าให้ฟังพ่อใหญ่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทิดทุยฟังซึ่งเขาเริ่มกลัวจับมือเมียเอาไว้แน่น บางครั้งเอาปลายนิ้วลูบแก้มลูกสาวตัวน้อยไปมา ถ้าพ่อใหญ่ไม่ทำพิธีจัดหาเครื่องเซ่นไหว้ฉันอาจจะกลายเป็นอาหารของผีป่าไปแล้ว เองไปเจอผีป่าจริงๆหรือไอ้ทุย พ่อใหญ่ถามด้วยเสียงตื่นเต้นรวมทั้งคนอื่นๆมองด้วยความสนใจซึ่งเขาเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าฉันเห็นไอ้ลายดอกมันโผล่มาจากหลังต้นตะเคียนที่อยู่ท้ายบึงติดกับต้นไม้ตรงเชิงเขาและฉันก็เห็นผีป่าตัวสูงใหญ่ผิวดำน่ากลัวมากฉันกลัวจนเป็นลมฮะผีป่าชาวบ้านอุทานออกมาพร้อมกันทิดทุยจึงเล่าต่อไปอีกว่าหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาเขานั่งอยู่ที่ชายป่าไม่กล้าขยับไปไหนโดยมีผีป่าจ้องตาแลบลิ้นเลียปากเหมือนคนหิวอย่างหนักบางทีมันก็เลียไปตามตัวของไอ้ลายดอกเขาคิดว่าไม่รอดแน่จะต้องตกเป็นอาหารของมันพร้อมกับไอ้ลายดอกจู่ๆก็มีกลิ่นธูปลอยมาเจ้าผีป่ามันยื่นมือออกไปในอากาศปรากฏว่ามีไก่ต้มอยู่ในมือมันกัดกินครู่เดียวก็เหลือแต่กระดูกจากนั้นก็กินขนมผลไม้และตามด้วยเหล้าขาวเขาคิดว่ามันกินของพวกนี้หมดก็คงจะกินเขากับไอ้ลายดอกแต่แล้วมันกระชากแขนเขาขึ้นไปอย่างแรงทิดทุยตกใจสุดขีดร้องดังๆแล้วสลบไปมารู้ตัวอีกทีก็รู้ว่านอนอยู่บนเสื่อกลางลานหน้าหมู่บ้านทุกคนได้ยินถึงกับเกิดอาการขนลุกซู่โชคดีนะที่พวกเราจัดทำเครื่องเซ่นไหว้ทันไม่อย่างนั้นเองกับไอ้ลายดอกคงเหลือแต่กระดูกข้าขอสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ๆกับชายป่าโดยเฉพาะต้นตะเคียนใหญ่นั่นและพวกเองจงจำเอาไว้ว่าอีกสิบปีผีป่าจะมาลักพาคนไปซ่อนเพื่อที่จะกินจงจัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้เอาไว้ให้พร้อมลูกหลานบ้านเราจะได้รอดกลับมาเหมือนไอ้ทิดทุยทุกคนได้ยินดังนั้นต่างพากันจดจำเรื่องนี้เอาไว้ถ้าหากว่ามีคนหายไปจะได้รีบทำเครื่องเซ่นไหว้ผีป่ามีบางคนอยากพิสูจน์ว่าผีป่ากินเครื่องเซ่นไหว้จริงหรือไม่จึงตัดไก่ต้มมากินรู้ว่ารสชาติจืดชืดมากชาวบ้านจึงมั่นใจว่าผีป่ามากินเครื่องเซ่นจริงๆ